สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันกับภาพตลาดในช่วงเช้าเองก็อยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะออกในเชิงลบๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ตัวของผลประชุมเฟดเองจริงๆเนี่ยเหมือนจะเป็นไปตามคาดนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามคาดขนาดนั้น มีการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมาพอสมควรนะทำให้ตัวของดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปรับตัวลดลงไปราว ห้าร้อย กว่าจุดนะครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เช้านี้เองเมื่อเช้าเนี่ยลงไป น่าจะเกือบ สามร้อย จุดได้นะครับ แล้วก็เริ่มมีการ rebound ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เคลื่อนไหวในทิศทางที่เป็นลบนะครับ มีตลาดหุ้นบ้านเราจริงๆก็ยังมีแสดงความแข็งแกร่งอยู่บ้างพอสมควรนะ ตลาดหุ้นในส่วนของในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นตัวอย่างตัวของอินโดนีเซียไทยเวียดนามเองเนี่ยนะครับ กลุ่มทิปเองส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนักนะครับ ไม่ได้ปรับตัวลงไปรุนแรงมากนัก แต่ส่วนประเทศที่เป็นเอเชียเหนือเองจริงก็ปรับตัวขึ้นเนี่ยได้ปรับตัวลงถือว่าค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ จากเรื่องของการประชุมเฟดเลยนะครับ เราไปดูกันว่าเมื่อคืนนี้ผลการประชุมเฟดเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยที่ระดับราว ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่ตลาดก็จะคาดว่าเฟดจะคงอาจจะขึ้นดอกเบี้ยที่ระดับราวสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แต่ key highlight เลยหลักๆจริงๆมันเป็นในเรื่องของ ตัว ของ dot plot นะครับ dot plot ของเฟดที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเหลือเกินนะครับ เป็นลักษณะของการที่การปรับขึ้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยอยู่ dot plot ก็ดันขึ้นไปอยู่ที่ระดับราว สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นเนี่ยเป็นก้อนที่ที่คนที่ที่ตัวของประธานกลางแต่ละสาขาเองประธานธนาคารหรือประธานเฟดแต่ละสาขาเองเนี่ยเขาไปเพราะว่าพอดลงกันว่าปีนี้เขาคาดว่าเขาอยากให้ดอกเบี้ยมันขึ้นไปที่เท่าไหร่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับราว สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าเฟดยังขึ้นดอกเบี้ยได้อีกในปีนี้นะครับที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงมาก แปลว่าจากเดิมที่คิดว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้าย รอบหน้าเดือนหน้าจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า มันก็จะไม่ใช่แล้ว แปลว่าก็ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเดือนหน้าอีกเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ปลายปีอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ ให้ครบอีก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยภาพของการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงระยะสั้นมันก็ถือว่ารุนแรงมากขึ้นนะครับ พอมาดูในส่วนของดอกเบี้ยที่เป็นระยะกลางนะครับ ในในส่วนของปีหน้าเนี่ยก็ดันขึ้นไปขยับขึ้นไปอยู่ที่ โซนของ อ่า dot plot เนี่ยนะครับอยู่ที่โซนเป็น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยคือไปกองรวมกันไว้เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำซึ่งปีหน้าดูแล้วถ้าเงินเฟ้อยังคงอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการที่อาจจะตัว dot plot เนี่ยดันขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็จะเห็นว่า dot plot ในปีหน้าเนี่ยไม่มีใครให้ต่ำกว่าระดับปัจจุบันเลยแปลว่าดอกเบี้ยยังคงเร่งตัวได้ขึ้นขึ้นสูงมากมีอยู่ท่านเดียวที่ให้อยู่ที่ระดับราวสัก สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่คนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วให้สูงกว่าระดับราว สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับซึ่งมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเองในปีหน้าเนี่ยมันคงไม่ต่ำสี่แน่นอนและไม่อาจจะไม่ต่ำ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยหรือไม่ต่ำ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยฉะนั้นการยืนตัวของดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานมากขึ้นอันนี้เป็นคีย์ที่ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงคือตรงก้อนๆตรงนี้นะครับส่วนในช่วงของปีหน้านู้นนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ จะเห็นเรื่องการกระจายตัวของดอกเบี้ยมากขึ้น แม้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยังมีความ ผันผวน นะครับหรือความไม่แน่นอนตรงนี้ค่อนข้างสูง ตัวเฟดเองก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าว่าระยะอีกสองปีข้างหน้าจะเป็นไงปีสองสี่เนี่ยจะเป็นยังไงก็เลยมีการกระจายบางท่านก็คิดว่าเงินเฟ้อคงลงแล้วแหละนะครับเฟดก็คงกดอัตราดอกเบี้ยลง บางท่านก็คิดว่าเงินเฟ้อก็อาจจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปจะเห็นภาพการกระจายตัวของข้อมูลหรือกระจายตัวของคาดการณ์ค่อนข้างสูงฉะนั้นก็ยังต้องพึ่งพิง Data ต่อไปว่าระยะข้างหน้านะครับในช่วงปีหน้าจะมองเป็นอย่างไรบ้าง นะครับโดยรวมแล้วก็โอเคอาจจะมองว่าในระยะ สองถึงสาม ปีหน้าดอกเบี้ยมันจะลงแต่มันแปลว่าปีหน้าดอกเบี้ยจะคงค้างไว้ยาวนานและคงเร่งตัวขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องแบบต่อเนื่องไปในช่วงของปีนี้ถึงถึงต้นปีหน้า พอมาดูตัวของ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ที่เขาประเมินเนี่ยจะเห็นว่ามีการชิปแถบออกมาเนี่ยตอนนี้นะครับดอกเบี้ยจากเดิมที่มันขึ้นมาจ่ออยู่แค่มาสักสองเดือนเนี่ยตอนนี้มันขยับมาทางฝั่งขวาหมดเลยนะครับก็คือมาอ้อมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ราวๆสัก สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลากยาวไปตั้งแต่ต้นปีนะครับเนี่ยตั้งแต่เดือนหนึ่งก็คงลากลากลากยาวไปจนกว่าจะหมดปีถึงจะค่อยๆปรับลดนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเงินเฟ้อไม่ลงก็ยังมีโอกาสที่ขยับขึ้นไปในด้านด้านด้านเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ก็ต้องดูสถานการณ์ข้างหน้ากันอีกทีว่าเงินเฟ้อเป็นอย่างไรด้วยทิศทางหลักๆต่างๆดูไม่ค่อยดีนะครับถ้อยแถลงที่ออกมาก็เป็นห่วงในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอยู่พอสมควรว่ามีโอกาสที่จะที่จะอ่อนตัวลงมาที่จะเกิดภาวะถดถอยนะครับมันจะถ้ามันเร่งขึ้นอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะเป็น soft landing ผมว่ามันดูยากมากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย dot plot ผมว่าดูไม่ค่อยดีมากนักนะครับซึ่งมันก็จะสะท้อนอีกในตัวอื่นด้วยนะครับอย่างตัวของ Dollar Index เนี่ยคือเร่งขึ้นไปทำ new high ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัวของ Dollar Index อยู่ในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วครับแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะทะลุขึ้นไปได้ขนาดนั้นนะครับพอมันทะลุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอด้วยสถานการณ์ทุกอย่างภาพทุกอย่างตลาดที่มันค่อนข้างตึงตัวเนี่ย มันก็ดันทะลุขึ้นไปทำ new high ใหม่แน่นอนว่าพอ Dollar Index ทำ new high เนี่ยค่าเงินบาทไม่ต้องพูดถึง นะครับก็วิ่งจูดขึ้นไปเลยนะฮะทะลุสามสิบเจ็ดไปยืนได้แล้วไปอยู่ที่ล่าสุดตอนนี้ก็คือ สามสิบเจ็ดจุด จุดสามหกห้า นะครับ คือน่าจะขยับขึ้นไปบริเวณ สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นการ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบแบบตั้งแต่ช่วงของปี สองพันเก้า นะครับ ปี สองพันหก อ่ะ ไม่ได้อยู่ในเรทเนี้ยมาตั้งแต่ปี สองพันหก แล้วนะครับ แถบๆบริเวณสัก สามสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันหก เนี่ยนะครับ ปี สองพันหก ตรงเนี้ยนะครับ ปลายปี สองพันหก อยู่แถบแถบโซนบริเวณเนี้ย ซึ่งมันทำให้ทิศทางดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้อย่างที่เราเคยเกริ่นไปว่าถ้าเงินเงินบาทเนี่ยอ่อนขนาดนี้ปกเปียกแบบเนี้ย เราจะไปหวังให้กระแสลงทุนต่างชาติมันเข้าในในช่วงหลังเนี่ย มันเริ่มเป็นไปได้ยากมากขึ้น อันนี้หุ้นมันก็จะแกว่งตัวแบบค่อนข้างไร้ทิศทาง หรืออาจจะเป็นในไซด์เวย์ หุ้นใหญ่จะเริ่มนิ่งนะ หุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก ก็จะวิ่งได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าค่อนข้างดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวนึงคือ bond yield bond yield เองก็เช่นเดียวกัน ก็คนก็ยังขายต่อเนื่องนะครับ สองปี bond yield เนี่ย ขยับขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่เลยเลยฮะ อยู่ที่ระดับราวสัก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือไหลไปไกลแล้วสำหรับตัวของ bond yield สหรัฐสองปีนะครับ ตัวของ สิบ ปีคือตามมาไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับราว สามจุดห้า นะครับ ซึ่งโหมันค่อนข้างรุนแรงมาก แล้วก็ถ่างกันไปเรื่อยๆ ซึ่งสะท้อนว่าแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐจะเผชิญภาวะถดถอยได้ในระยะถัดไป ก็ถือว่าดูไม่ดีอีก แล้วก็การที่ bond yield ปรับตัวเร่งขึ้นในขณะนี้มันสะท้อนว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ให้ return ที่เยอะเท่ากับ bond yield เพราะบางบางคนที่เขาลงไปเขาบอกว่าขอยิวแค่สองปีนะ ฉันขออัตราผลตอบแทนแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ พอ ขอให้ตัวสหรัฐไม่เจ๊งจ่ายดอกเบี้ยเขาได้ จ่ายตัวของเงินต้นคืนได้ภายในเวลาสองปีเนี่ยเขาก็ไปซื้อบอนด์ระยะสั้นบอนด์สองปี ได้ยิวตั้ง สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ แบบสบายๆ ไม่ต้องมานั่งเสี่ยง ไม่ต้องมานั่งลุ้นกับตัวของตลาดหุ้นว่าจะเหวี่ยงจะยังไง จะให้เท่าไหร่ จะจ่ายปันผลได้ไม่ได้ ซื้อพวกนี้ถือว่าปลอดภัยมากกว่า ฉะนั้นหุ้นบางส่วนเองเนี่ยมันก็ต้องมีการโยกเข้าไปพอบอนด์มันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง มันก็ต้องโยกเข้าไปหาในตัวของบอนด์ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นตลาดหุ้นมันดูไม่ได้เซ็กซี่อะไรมากนัก เมื่อเทียบกับตัวของ bond yield ที่ปรับตัวขึ้นมาในระดับที่สูงมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็น key key หนึ่งที่ทำให้ตัวของทิศทางตลาดหุ้นดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ bond yield เนี่ยมันควรจะต้องวกตัวลงมาได้แล้วมันไม่ควรที่จะอยู่ในระดับที่สูงเกินไปนะครับ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นภาพของการที่เมื่อคืนนี้เนี่ยมันออกมาโดยรวมผมว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็แย่กว่าคาด ฉะนั้นตลาดอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการซึมซับมันไปอีกหนึ่งระยะอีกสักระยะนึง ซึ่งผมว่าสุดท้ายยังไงก็ตามเดี๋ยวมันคงมีการ rebound ขึ้นได้นะครับ อย่างตัวดาวโจนส์เองเนี่ยถ้าเราดูจุดที่มีโอกาสที่จะ rebound ได้ก็คงใกล้ๆแล้วเหมือนกันนะครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจลงมาสมมุติวันนี้ลงอีกวันหนึ่งแล้วมันลงมาถึงจุดเนี้ยถ้ามันดีดกลับได้ผมว่าก็จะเป็น sentiment เชิงบวกต่อทิศทางตลาดบ้านเราได้เช่นเดียวกันพอมาดูตัวของเซตเองเนี่ยเป็นภาพของการที่ปรับตัวลงมาทำ low นะฮะทำจุดต่ำสุดไหวและยืนเหนือบริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ วันไม่ได้แต่ key หลัก key ที่เป็นแนวรับสำคัญเองก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับตรงบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันที่บริเวณ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งห้า แถบๆเนี้ยจะเป็นแนวรับที่สำคัญมากสำหรับรอบของตลาดรอบนี้ถ้าหลุดตรงเนี้ยถือว่าจบกันแต่ถ้ายังไม่หลุดผมว่าก็ยังแกว่งตัวเป็นลักษณะของการ sideway ออกไปด้านข้างได้ต่อแหละนะครับแต่ upside ก็จำกัด downside ก็เป็นลักษณะที่จำกัดเช่นเดียวกันนะครับหุ้นไทยก็เหมือนเดิมอาจจะเห็น rotation บ้างเมื่อวานในตัวของน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเองในช่วงสั้นเนี่ยเมื่อวานนี้มีจังหวะในการ rebound ขึ้นบ้างแต่สุดท้ายพอโดนเรื่องเฟดไปนะฮะตอนแรกราคาน้ำมัน rebound ขึ้นมาแรงเมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายเราจะเห็นว่าตัวของปตท.สผ.เองนะครับปรับตัวขึ้นมากันอย่างคึกคักเลยนะปตท.สผ.เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเปิดปึ้งขึ้นมากระโดดอ่าเปิดไม่ไม่กระโดดลากเลยฮะลากขึ้นไป test high เดิมนะฮะแถบแถบโซนเป็นสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยนะครับจากเรื่องของราคาน้ำมันในช่วงของกลางวันเมื่อวานนี้ที่ปรับตัวขึ้นเร็วแรงเลยนะฮะหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองก็ อ่ามีการประกาศว่าเตรียมกองทัพและเตรียมระดมพลนะครับบุกเข้ายูเครนต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ พ่ายอ่ะเหมือนพ่ายมาแล้วรอบหนึ่งนะครับสู้ยูเครนไม่ไหวก็พ่ายแล้วก็ถอยร่นตัวดินแดนที่เคยยึดได้ก็ต้องคืนเข้าไปนะครับแล้วก็ถอยถอยมานะครับจริงๆมันดูเหมือนสัญญามันดูเหมือนดีนะว่าแบบโอเครัสเซียสู้ไม่ได้แต่จริงๆอย่าลืมว่า ประธานาธิบดีปูตินเองเนี่ยนะครับเขาแพ้ไม่ได้นะครับรอบนี้คือยิ่งยิ่งกดดันเขาหนักเท่าไหร่เขาจะยิ่งลงไม้แข็งมากเท่านั้นเพราะว่าเขาเหมือนโดนตัดหางปล่อยวัดหมดแล้วถ้าเขาแพ้ทีคือไม่ไม่เหลืออะไรละนั้นเนี่ยคนแบบเนี้ยนะฮะในลักษณะการทำแบบเนี้ยคือไงก็ต้องสู้นะครับเหมือนถ้าเกิดว่าเลือดเข้าตานะยังไงก็ไม่สู้แบบไม่เกี่ยงวิธีฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็จะมีความรุนแรงต่อเนื่องแต่ถามว่าจะมันจะไปบวกกับทิศทางราคาน้ำมันมากน้อยขนาดนั้นไหมผมว่าคงไม่ใช่เพราะเราจะเห็นว่าจริงๆ demand หลักมันหายไปจริงๆนะครับ supply มันจริงถ้าพูดตรงๆมันมีมากขึ้นด้วยนะครับคนนู้นก็ผลิตคนนี้ก็ผลิตนะครับไอตัวของรัสเซียเองก็ผลิตเยอะเหมือนเดิมแล้วไม่ขายให้กับยุโรปก็มาขายเอเชียมากขึ้นน้ำมันจริงๆมันไม่ได้ มันไม่ได้ ขาดแคลนอะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่มันดันราคามันขึ้นไปเวอร์วังอลังการมากกว่าผมว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรมากนักและอย่าลืมว่าสงครามอะเขามีกันอยู่แล้วคือเขาทำอยู่แล้วคีย์เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าโหย asset ที่เป็นตัวนู้นจะต้องขึ้นตัวนี้น้ำมันจะต้องขาดแคลนต้องขึ้นหนักผมว่าไม่เกี่ยวแต่มันแค่สะท้อนว่าสงครามเนี่ยมันยังอีกยาวนานแล้วก็อีกยาวไกลนะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยของมันต่อไป นั้นก็ราคาพลังงานถามว่าจะลงได้ไหมมันคงลงยากหน่อยแต่ถามว่ามันจะขึ้นไป new high high เดิมได้ไหมผมว่าคงไม่ใช่เพราะมันก็ลงมาแล้วตั้งแต่โซนไปสักหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้ก็อยู่แปดสิบกว่านะแปดสิบหก แปดสิบสามเนี่ยเมื่อเมื่อวานมีการ rebound ขึ้นไปแปดสิบหกก็ก็โดนพอเฟดออกมาเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกเฟด fight everything พอโดนเฟดไปก็เรียบร้อยดอลลาร์แข็งก็กดตัวของราคาน้ำมันลงมาอีกนะครับตัวของเศรษฐกิจสหรัฐที่จะได้รับผลกระทบจากเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเองก็จะเป็น key หลัก key หนึ่งที่ทำให้ราคา commodity มันขึ้นไม่ได้เช่นเดียวกันคือเขามากดตัวเงินเฟ้อด้วยวิธีทางอ้อมแบบนี้มันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ถามว่ามันได้ผลไหมมันก็พอได้ผลมันก็พอได้ผลอยู่บ้างครับฉะนั้นผมว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นกระตุ้นบวกหุ้นในกลุ่มพลังงานมากมายนักเท่าไหร่เมื่อวานก็เล่นกันแค่เพียงการเก็งกำไรเท่านั้นส่วนบ้านเราก็จริงไม่มีอะไรเมื่อวานมีเรื่องของกสทช.ก็สรุป ก็ลุ้นกันวันที่ห้าทีว่าน่าจะเป็นไงก็อาจจะผ่านแหละแต่ว่าต้องดูด้วยว่าราคาทำ tender offer มันเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับว่าเป็นเท่าไหร่แล้วราคามันขยับขึ้นไปมากน้อยเท่าไหร่ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับส่วนหุ้นวันนี้ที่เราแนะนำเราว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างดูดีไทยวา นะครับ ราคาจริงๆผมว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับดูไม่ค่อยแย่เท่าไหร่แล้วเริ่มเห็นภาพของการยกโลทำทรงเหมือนจะแกว่งเป็นสามเหลี่ยมนะครับรอเลือกทางอยู่ นี่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเบรกได้นะในโซนด้านบนในผ่าน บริเวณสัก ห้าจุดเจ็ด เนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีถ้ามันยังเบรกไม่ได้จังหวะนี้ต้องเป็นจังหวะในการสะสมกันต่อไปนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดูดี จี พี เอฟ ซี อาร์ หุ้นในกลุ่มอาหารจึงโอเคนะครับ จี เอฟ พี ที ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับราคาเนี่ยลงมาอยู่ในโซนด้านล่างนะครับอยู่ในบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันแล้วและเริ่มเป็นโดจิโดจิโดจิแบบไม่ค่อยอยากที่จะลงเท่าไหร่แล้วฉะนั้นตอนนี้ผมว่าเป็นช่วงในการสะสมได้นะครับและหลุดจุดโลด้านล่างนะครับ สิบสี่จุดเจ็ด ปุ๊บคัดทิ้งทันทีก็ถือว่าโอเคอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับทักทายทุกท่านกันก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันครับสวัสดีคุณนิตยานะครับสวัสดีคุณปากาสวัสดีคุณบุราลักษ์ด้วยนะครับสวัสดีคุณปัทมนนะครับ สวัสดีคุณไซมอนนะครับแล้วก็สวัสดีคุณปัทมานะครับสวัสดีคุณภัทรพรด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูคำถามกันนะครับมาตอบคำถามกันนะครับสำหรับวันนี้ พี ที จี ตัวแรกนะครับ พี จี โอเคนะผมว่าสวยอะ แบบเป็นภาพระยะกลางคือดูดีมากนะครับสำหรับตัว พี ที จี นะครับราคามันมีการเห็นไหมยืนกลับอยู่ๆก็อยากที่จะกลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย week นะ นะครับก็กลับมายืนถือว่าค่อนข้างดูดีเลยแหละถ้าดูมันลี่ก็แบบเพิ่งวกขึ้นมานะครับดูมันลี่ก็เพิ่งวกขึ้นมาถือว่าดูค่อนข้างโอเคอ่ะมีโอกาสที่จะฟอร์มตัวขึ้นไปในโซนด้านบนค่อนข้างเยอะเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันมันอยู่ในภาวะที่เป็น overbought แล้วแล้วมันก็ขึ้นมามันอาจจะเลี้ยงตัวอยู่แบบเนี้ยไปต่อผมว่าถ้าราคาเขายังไม่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบวันเนี่ยถือโอเคถ้ามีอยู่คือถือได้ครับไม่มีผมว่าจังหวะย่อนิดๆหน่อยๆนะไม่ไม่ลึกมากเป็นจังหวะในการเข้าเก็บเข้าสะสม นะครับ เพียงห้ามต่ำกว่าเนี่ยแหละ สิบห้าจุดเจ็ด เนี่ยแหละในระยะสั้น เพราะถ้าต่ำกว่ามันอาจจะลงมาที่ประมาณ สิบสี่จุดเก้า หรือ สิบห้า ได้นะครับ คือมันก็ยังดูดีอยู่แหละ แต่ว่าแค่มันอาจจะลงมาลึกหน่อย แล้วก็เด้งกลับอะไรประมาณนี้มากกว่า ผมว่าตัวนี้โอเค ดูดี มีโอกาสที่จะฟอร์มตัวขึ้นไปในด้านบนค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับ Tasco Tasco พักตัวขึ้นมาเจอใกล้ๆกับ สองร้อย วันแล้วดับไปนะครับ แนวรับสำคัญจะอยู่ที่โซนบริเวณ สิบหกจุดสี่ แล้วก็ สิบห้าจุดเก้า นะครับ แนวรับลงลงมาว่าน่าเก็บนะ จริงๆตรงนี้ก็อาจจะเด้งกลับได้นะครับสำหรับตัวของ Tasco เนี่ย คือมันอยู่ในกรอบที่เป็นขาขึ้นพอดี โซนนี้มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปก่อน แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงก็อย่างที่บอกเราอาจจะลงมา สิบหกจุดห้า อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมว่าการอ่อนตัวลงมาเป็นโอกาสในการเข้าสะสมนะ เพราะว่าด้วยเทรนด์ทุกอย่างแล้วดูโอเคนะครับ เทรนด์ราคาตัวของพลังงานก็ไม่ได้ขึ้นแล้ว ซึ่งเป็น cost ของเขานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของการปลดล็อกนะครับ โรงงานที่พวกของเวเนน้ำมันที่ของเวเนที่จะเอาเข้ามากลั่นได้มาทำได้อีกเนี่ย ผมว่าในระยะถัดไปมันค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดูดีนะครับ อมนะ อมนะติดแนวต้านนะครับที่ สี่จุดหก แถบนี้ขึ้นไป test แล้วไง พอขึ้นไป test ก็มีการพักตัวบ้างนะครับ ก็มีการพักมีการหย่อนยาลงมาบ้างนะครับ จุดนี้ราคาอ่อนตัวลงมาไม่ควรต่ำกว่าบริเวณ สี่จุดหนึ่งแปด ถ้าหลุดปุ๊บอันตราย ถ้าไม่หลุดผมว่ามีโอกาสเด้งได้ขึ้นไป sideway test แนวต้านที่บริเวณ สี่จุดเจ็ด ได้ใหม่หรือ สี่จุดหกหก อะไรประมาณนี้นะครับ แนวโน้มพีโม ไพโม ไพโอเนียนมอโต จุดนี้น่าลุ้น rebound นะ แต่ว่าระยะสั้นต้องกำหนดจุด stop loss ไว้เลยว่าที่ สามจุดสามหก หลุดปุ๊บ cut ทิ้งครับ ถ้ายืนไหวผมว่ามีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปได้ แต่ว่าเด้งก็คงเด้งแค่ประมาณนี้นะ สามจุดหกสอง นะครับ เอส วี โอ เอ เอส วี โอ เอ โอเคครับ สวยงาม คือสร้างฐานอยู่ คือขึ้นมาดีแล้วลด slope แต่ว่าไม่ได้ลดแบบน่าเกลียด ไม่ได้ปรับลด slope แบบทำ low ใหม่ เป็นการเหมือนพักฐานนะครับ ยืนเหนือบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆยก low ยก low ยก low สูงขึ้น แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ คือมันยกแบบช้าๆของเขานะ เนี่ยแกว่งในกรอบนี้ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือมีโอกาส rebound ขึ้นมาสักโซนเป็น สามจุดสองสี่ ถ้าผ่านได้ไปที่ สามจุดสี่สอง นะครับ หลุดจุด stop loss นี้ระยะสั้น สาม บาทห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดอันนี้ก็อาจจะต้องพักฐานนานหน่อยนะครับ ที เอส อาร์ ที เอส อาร์ อย่างที่บอกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ราคามันคือมันลงมาทำ low แล้วดีดขึ้นมา rebound เพราะมันลงมาเหวี่ยงมันไกลไงจาก high เนี่ยนะครับ ยอดเหวี่ยงมาเนี่ยมันมันลบเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยเวลามันลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเวลามัน rebound มัน rebound ได้ไกลไหมมันก็ rebound กลับขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นทีเนี้ยเดี๋ยวมันลงมาอีก มันก็มีโอกาสที่จะแบบ ที่จะลงมาได้ต่อนะครับ ที่จะลงมาได้ต่อนะฮะ เนี่ยมัน rebound ของมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็โอกาสในการกลับตัวของมันมาเพื่อที่จะลงมา test แนวต้านแนวรับตรงนี้อีกนะครับ มันก็เป็นไปได้อีกอยู่ดีนะครับ ลงมานี้น่าจะเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะลงมาได้อีกแถบบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ สองร้อยวัน นะครับ โซนนี้มันไม่ค่อยเนี่ยไอตัว weekly อ่ะทำทำทรงอันตรายนะ ถ้าหลุดแถบๆห้าบาทตรงนี้นะอันตรายพอสมควร เพราะว่า เอ็ม ซี ดี จะตัดลงจะตัดลงทันทีนะครับ เอ็ม ซี จะตัดลงทันที ก็จะเป็นภาพที่ดูไม่ดีนะครับ เอ็ม ซี ตัดลงปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับ ก็ดูค่อนข้างที่จะที่จะแย่อยู่พอสมควรเหมือนกันฉะนั้นก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับตัวนี้ เอส ซี ซี ไม่หยุดเลยเนาะ ตอนแรกคิดว่าไอตัวสามสามสามอะผมมองที่สามสามสามว่ามันจะหยุด แต่ผมเชื่อว่าแถบเนี้ย จำกัดแล้วนะ เป็นผมแถบเนี้ยผมใส่ไปก่อนไม้นึง เพราะผมเชื่อว่า valuation มัน มัน มันลึกเกินไป คือตลาดตลาดแบบ ตลาดมองมันแย่เกินไปนะครับ ซึ่งมองแย่แบบเนี้ย จุดเนี้ยมันจุดที่ ข่าวร้ายรับไปเยอะแล้วอะนะครับ แถบแถบนี้ผมว่าน่าเก็บ เพื่อที่จะเล่น rebound กลับขึ้นมานะครับ แถบแถบนี้ผมว่าน่าสนใจแล้วนะ แล้วลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับ อยู่ในกรอบตรงนี้มันก็สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสิบเจ็ดเนี่ย ตอนแรกเล็งไว้ที่สามสามสามเนี่ยนะครับ ว่าเราเดี๋ยวประเมินกันทีมันเอาไม่อยู่จริงๆ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็น low เก่าเขาในภาพ weekly ด้วยนะครับบริเวณสามสองศูนย์ แล้วก็เป็นเส้นแนวโน้มขาลงกรอบที่ทางแนวโน้มขาลงด้วยที่สามสองศูนย์ ฉะนั้นจุดเนี้ยผมว่าน่าสนใจ อาจจะเห็น rebound ขึ้นได้แล้วกลับขึ้นไปที่เดิมที่เขาหลุดมาสามห้าหกอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนั้นมันได้ระยะมันพอดีในการที่จะเข้าไปเทรดที่จะที่จะถือได้นะครับ มีกิม เมื่อวานโดนพลังงานตกลงมาด้วยนะครับ ก็ราคาก็ไหลลงมานะครับ ตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะ rebound กลับขึ้นไปได้ แต่ถ้าทรงเนี้ยมันไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่เมื่อวานเนี่ยไปดันทำ low ใหม่ ซึ่งมันไม่ควรทำนะครับ พอไปทำ low ใหม่ มันจะเห็นภาพการพักฐานต่อไป นะครับ มันก็เห็นภาพการพักฐานในระยะหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม A B C จริงๆโซนนี้น่าจะเอาอยู่แล้วแหละ สามสิบสาม บาทนะ ผมว่า สามสิบสาม บาทน่าจะเอาอยู่นะ น่าจะเอาอยู่นะครับ เนี่ยลงมาก็เพื่อให้กดตัวของ Stochastic ให้มันลงมาอยู่ในระยะ ที่เป็นภาวะ oversold แล้วก็ให้มัน ให้มันแบบเหมือนกับลดความร้อนแรงลงมา ฉะนั้นโซนบริเวณนี้จริงๆลงมาว่าน่าเก็บ ระยะยาวนิดนึงนะครับ บี เอ เอฟ เอส บาฟ บาฟ อย่างที่บอกว่าอาจจะเจอแรงขายทำกำไรบ้าง แต่จริงๆมันไม่แย่ถือได้ นะครับ ถ้าเราขายไปแล้วก็รอย่อรับสักโซนเป็น สามสิบ สามสิบเอ็ด ใกล้ๆครับ ประมาณนั้น อุ๊ฟ วันนี้เหมือนอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานะบางทีผมอาจจะกระตุกกระตุกหลุดหลุดลงไปบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย แบบเป็นตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไหวไหม ก็ดูแล้วก็น่าจะไหวอยู่นะครับแต่ก็อาจจะมีจังหวะสะดุดอะไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวรีบดีกว่ากลัวมัน กลัวมันไม่ไหว ตัว บุรีรัมย์ชูก้านะครับ ผมว่ามันขึ้นมาแนวต้านแล้วนะโซนนี้มันเป็นโซนที่แบบ อันตรายแล้ว เป็นโซนค่อนข้างมีความอันตรายพอสมควรราคาขึ้นมาได้ระยะเขาแบบ พอหอมปากหอมคอแล้วครับ เนี่ยโซนนี้จริงๆเป็นผมผมขายก่อนไอ้สิบบาทเนี่ยนะครับผมว่าไม่น่าอยู่เท่าไหร่ มันอาจจะมีจังหวะในการแบบย่อหรือจังหวะในการพักฐานใหม่อีกรอบนึงผมว่าตรงเนี้ยเรามีของอยู่เนี่ยปลดปลดออกมาบ้างก็ดีนะครับนะครับล็อกกำไรออกมาก่อนนะครับหรือล็อกทุนออกมาแล้วให้กำไรมันวิ่งไปก็ได้นะครับมีอยู่สองวิธีจะล็อกกำไรออกมาแล้วให้ทุนวิ่งต่อไป หรือล็อกกำไรออกมาแล้วให้เอ่อแล้วให้ล็อกทุนออกมาแล้วให้กำไรมันรันไปสบายๆชิวๆไป นะครับ ที เอ็ม บี ก็แกว่งตัวออกค่อนข้างไซด์เวย์นะครับยืนเหนือบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคไม่แย่นะครับ เมื่อวานขาย พี ที ที อี พี ไปแล้วนะครับ วันนี้ลงมารับใหม่ได้ไหมคะ ผมว่าไม่ค่อยน่ารับครับราคามันขึ้นมาสูงแล้วถ้าจะรับต้องรับลึกๆหน่อยตัวนี้เวลาเล่นเขาเหวี่ยงเยอะได้ระยะไม่จำเป็นต้องไม่ไม่จำเป็นต้องรีบรับแบบระยะสั้นๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยน่าสนใจ นะครับไม่ค่อยน่าสนใจคือเวลาลงลงมาทีเนี่ยเขาเหวี่ยงค่อนข้างลึกค่อนข้างแรงฉะนั้นเนี่ยรอให้แบบลงมาสักอีกทีนึงก็คืออาจจะอยู่ที่โซนไปสักหนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าอันเนี้ยถ้าลงมาแรงๆก็น่ารับนะครับแต่ถ้าลงมาไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่นะก็เฉยๆนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมแต่ละครั้งเราเหวี่ยงเหวี่ยงแรงมากนะครับเหวี่ยงแรงมากๆรอบล่าสุดก็คือขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ลงมาทีเดียวลึกเลยนะก็ดีดขึ้นไปใหม่หนึ่งร้อยหกสิบสี่คือระยะในการเหวี่ยงแรงฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับ บี วาย ดี ขึ้นรอบใหม่ไหม บี วาย ดี ถ้ายังไม่ต่ำกว่า สิบสี่จุดสิบสี่ บาท สิบสี่จุดหนึ่ง ตรงเนี้ย สิบสี่จุดสาม สิบสี่จุดสอง เนี่ยไอ้ตรง อี เมล สิบวันผมว่ายังไหว นะครับแต่ถ้าต่ำกว่าเมื่อไหร่อันตราย นะครับถ้าต่ำกว่าเมื่อไหร่ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับ ห้ามต่ำกว่าเด็ดขาดต่ำกว่าปุ๊บเนี่ยมันจุด stop loss ไปก่อนทันทีนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง นะครับ แล้ววันนี้น่าจะกระตุกพอสมควรเนาะ ซี เค พี ซี เค พี ยังนะครับ เฮ้ยแต่ ซี เค พี วันนี้ดูดีเลย วันนี้ดูดีมากเลยนะครับ สวยครับ สวย คือน่าจะขึ้นมา test ด้านบนตรงนี้ได้ โอเคเลยตัวนี้สวยงาม อีกทีก็ประมาณห้า ห้าจุดห้าจุดเจ็ดห้า ครับ วันนี้ วันนี้ดูดีนะ คือขึ้นมามีปริมาณการซื้อขายแน่นนะครับ กลับขึ้นมาทำ new high ระยะสั้นนี้ถือโอเคเลยนะครับ ตัวนี้มีอยู่ก็คือถือได้ ไม่มีผมว่าเล่นเก็งกำไรได้สำหรับตัวของ ซี เค พี นะครับ ซี เค มีอยู่ถือต่อไปครับ อาจจะพักฐานบ้างนะครับ อาจจะแกว่งๆพักๆพักๆบ้างแถบๆนี้นะครับ มันขึ้นมาติดแล้ว เนี่ยขึ้นมาติดก็อาจจะลงมาพักได้ ลึกหน่อยก็อาจจะถ้าโซนลึกหน่อยนะครับ ถ้าลึกหน่อยก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถ้าไม่ลึกมากผมว่าก็ยืน ยี่สิบสอง อะไรอย่างนี้ได้แหละนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ นะครับ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ ฉะนั้นอาจจะลงมาพักแถบๆบริเวณโซนนั้นนะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ ตลาดก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่ายังไงก็เดี๋ยวก็ลงมา test บริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันแหละนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังกันต่อไป ช่วงนี้ก็จริงว่าเรามันก็ดูดีที่มันมีความแบบแข็งแกร่งอยู่พอสมควร แต่ถามว่าพอมันแข็งแกร่งมากเวลาจะลงทีมันก็จะมีอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวเข้ามาช่วยอย่างเงี้ย ตัวเดลต้าเข้ามาช่วยประคอง มีอะไรเข้ามาช่วยดึงทำให้บางทีมันดูแล้วเหมือนแบบว่าหุ้นไม่ลงนี่นู่นนี่นั่น แต่อย่างเงี้ยต้องใช้ความระมัดระวังในการเทรด นะครับ วันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ผมก๊อฟเดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า ขออนุญาตลานักลงทุนทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ